หนุนมันโชดมันบอกว่าชอบมากเบิ้ลปทุมราชเนี่ยชอบจัง
ผมก็เข้าใจอยู่แต่ว่ามันก็เป็นช่วงเขาไม่ปลามันเป็นหมู่กันมันก็ต้องผมก็ถือว่าการเป็นหมู่กันเนี่ยมันดีที่ว่ามันบ่จากกัน
ไอ้นุ่นอ่ะมันชอบมาก
เออก็ฮู้อยู่
ชอบ ชอบแบบจริงจังเลยไม่รู้มันชอบอะไรนักหนาแต่มันชอบมากชอบแบบชอบเลยอ่ะ
ขอบคุณ
ตอนนี้น้องเบ้ามีแฟนไหม
ผมบ่มีแฟน
บอมี่แสดงว่าโสดใช่ไหม
บ่มีผมโสด
อ่าโสดแล้วผู้หญิงกันหนุนนะตอนนี้หนุนมันโสดหนุนมันโสดมันบอกว่าชอบมากเบิ้ลปทุมราชเนี่ยชอบจัง
โสด ผมก็เข้าใจอยู่แต่ว่ามันก็เป็นช่วงเขาไม่ปลามันเป็นหมู่กันมันก็ต้องผมก็ถือว่าการเป็นหมู่กันเนี่ยมันดีที่ว่ามันบ่จากกัน แต่ว่าแต่เขาเป็นผู้สาวผู้บ่าวสาวกันล่ะคนหูหลายแบบเนี้ยมันจะกลายเป็นว่านี่แหละวงการบันเทิงดาราเดี๋ยวก็มักกันเดี๋ยวก็เลิกถ้าเป็นหมู่กันมันก็โอเคกว่าแม่นบ่ล่ะ
ไอ้หนุนมันอยากจีบเองได้ไหมถ้าไอ้หนุนข้อจีบได้ไหม
บ่ได้มาคนเป็นแม่หมายมาคนปกติ
เชื่อไหมว่ากูก็ไม่เข้าใจที่มันพูดนะ แต่ว่าไอ้นุ่นน่ะไอ้นุ่นน่ะมันชอบมาก
เออก็ฮู้อยู่
ชอบ ชอบแบบจริงจังเลยไม่รู้มันชอบอะไรนักหนาแต่มันชอบมาก
ขอบคุณ
ชอบแบบชอบเลยอ่ะสเปคไหมแบบนุ่นสเปคไหม
เขาสวยอันนี้คือพูดในเชิงให้เกียรติเราเป็นผู้ชายเนี่ยเราเป็นผู้ชายนะพี่เราก็ต้องพูดคำว่าน้องนิกกับพี่นุ่นอาจจะแกล้งหรือหยอกผมก็ได้ถ้าผมเป็นคนเพิกเฉยไม่ได้รับรู้กับสิ่งที่พวกพี่โพสต์หรือว่าข่าวทำมันจะกลายเป็นไม่ให้เกียรตินุ่นนะแต่เราอ่ะชื่นชอบและชื่นชมนุ่นอยู่แล้วอย่างวันนั้นผมก็ได้ไลฟ์กันผมไปถ่ายรายการบ้านพี่แจ็คแฟนฉันมีคนบอกว่านุ่นน่ะมาเยี่ยมหลานก่อนหน้าผมหนึ่งชั่วโมงเองผมก็เลยบอกนุ่นว่าพลาดไม่ได้เจอถ้าได้เจอก็คงจะดีครับเพราะก็บอกนุ่นว่าเดี๋ยวมีโอกาสของได้เจอกันนะครับไปร้านลงร้านเหล้าหรืออะไรอย่างนี้ได้
อ่า อ่า
มันไม่มีใครจะมาแบบประกาศจีบปุ๊บปุ๊บปั๊บไปจีบกันปุ๊บปั๊บโลกมันไปถึงไหนแล้วหมด
เจอร้านเหล้าได้ถูกไหม
เดี๋ยวเล่าเล่าได้พักพวกเจอกันได้เตะบงเตะบอลกินข้าวแบบนี้มันก็ไม่จากกันไปไหน
เจอแบบคนเยอะๆเจอได้แต่เจอสองต่อสองอย่าพึ่งดีกว่าถูกไหม
บอท่านในกล้าครับบอท่านในกล้า
ไม่กาเออจริงเหรอน้องไม่น่าเชื่อหน้าเหมือนกาเอาจริงๆไม่กาไส้บอกอ่ะไส้บอกอ่ะไส้บอกอ่ะเจอนุ่นนุ่นอยากเจอไส้เบิ้ลบอกอ่ะ
แล้วแต่คน สิใส่เบิดในหยังมันสิมาตีข่อยได้หยังอีนุ่นน่ะมันสิมาใส่ข่อยเฮ็ดหยังข่อยบ่เฮ็ดหยังให้มัน
มันชอบอายมากมันชอบอายมาก
ก็ไอ้มากอีหยังมันอันนั้นหนังแม่นาคพระโขนงตัวนั้น
เอ้ยบอต้องเล่นมุก
เอา
บอต้องเล่นมุกเบิ้ลบอต้องเล่นมุก
เออผมเข้าใจอยู่
นุ่นเฮ็ดกับอายชอบไอเบิ้ล
พูดปกติเถอะ
ชอบไอเบิ้ลชอบไอเบิ้ลติดต่อให้หน่อยก้า
ผมเข้าใจอยู่ผมเข้าใจ ธรรมดาโลกสัจธรรมของดาราเฮาเป็นแบบนี้มันอยู่ได้โดนอืมแต่ว่ากับบ่ได้ว่าดอกนักข่าวเขาเอาไปเฮ็ดหลายกันแล้วแต่
เบิ้ลบอชอบใช่ไหมเบิ้ลบอชอบ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ชอบใครจะไม่ชอบผู้หญิงสวยก็ชอบทุกคนแหละแต่มันไม่ใช่ว่าสิมาแบบปุ๊บปั๊บจีบเราจะกลายเป็นเรื่องตลกมันจะเป็นตัวอย่างที่บ่ดีให้สังคมเข้าใจบ่
เข้าใจแล้วคือหน้าตาผ่านแต่บอนิสัยบอลู่ทุกทุกบ้อ
โอ ยผมไม่มีใครรู้นิสัยกันภายในเห็นกันแป๊บเดียวหรอกอ้ายเข้าใจบ่
อ่า